สวัสดีครับประชาชนทุกคนเลยนะครับ สำหรับวันนี้ มาพบกับช่อง Taaya Rerun โดยคุณตาตะ พี่กิฟ พี่เกต เอ๊ะ มันต้องเป็นพี่เกตน้องกิฟนี่หว่าครับ พี่เกตน้องกิฟ ซึ่ง กลุ่มเราช่องเราก็จะมีอยู่ สามคนหลักๆ คุณตานี่ก็จะเป็นพระเอกของเรื่อง ส่วน พี่เกตนี่ก็จะเป็นนางเอก บางเรื่อง พี่กิฟก็จะเป็นนางเอกบางเรื่อง ถ้าใครเป็นนางเอกอีกคนก็ต้องเป็นเพื่อนของนางเอก ซึ่งง่ายๆว่า ตัวประกอบหลักตัวละครหลักในช่องของเราจะดำเนินการโดย ทั้งสามคนนี้เป็นหลัก เรียกง่ายๆว่า เราสองสามคน อยากฟังเพลงนี้จังเลยเราสองสามคนเนี่ย เคยฟังกันหรือเปล่าครับ ร้องโดยอัศนี วสันต์โชติกุล
เป็นร้อยเป็นพัน กี่นาทีที่ฉัน ต้องฝันต้องคอยแบบนี้ นับเป็นปี อีกกี่วันไม่รู้ วันไหนจะได้เธอ ฝันก็จบลง เมื่อตอนที่เธอเดินเข้ามาข้างในหัวใจ บอกไม่ถูกเลยว่ารู้สึก ดีใจสักเท่าไหร่ มากแค่ไหนก็ไม่รู้ คนคนเดียวที่ฉันเฝ้ารอ กลับมาเห็นเขาอยู่ ข้างข้างฉันใช่เธอจริงๆ อยากร้องตะโกน บอกกับเธอที่รัก ว่ารักเธอจนหมดใจ ไม่รู้ทำไม เก็บอาการไม่ไหว เพราะรักจริงๆเลย ฝันก็จบลง เมื่อตอนที่เธอเดินเข้ามาข้างในหัวใจ บอกไม่ถูกเลยว่ารู้สึก ดีใจสักเท่าไหร่ มากแค่ไหนก็ไม่รู้ คนคนเดียวที่ฉันเฝ้ารอ กลับมาเห็นเขาอยู่ ข้างข้างฉันใช่เธอจริงๆ คนอย่างฉันโชคดีเหลือเกิน ที่มีเธอเข้ามาทำให้ฉันเต็มเปี่ยมด้วยรัก
I was waiting till the sky was falling. 我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏砰砰跳，你留下你的坏笑，你不说爱我，我就。
กลัวจะกลายเป็น one night stand ฟังเพลงผ่านเสียงวิทยุคลื่นเปิดเพลงรัก ยิ่งรัก ยิ่งฟังซึ้งตรึงใจความรักสลายเศร้าเพียงไหนยิ่งเปิดเพลงช้ำยิ่งช้ำยิ่งตอกย้ำดวงใจจะทุกข์จะคมหรือจะสมใจอีกกี่ครั้ง
ที่เขาเนี่ยค่ะ เราเห็นคุณตานะกินเหล้า คือมีหลานอะ แบบมีมีเด็กอะแบบกินต่อหน้าเด็กเลย ทุกคนทุกคนว่ามันดีไหมคะ ถ้าไม่ดีกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟ้อง พ่อแม่เลย ว่าเราเป็นสิ่งที่ไม่ดี เพื่อนมากิน เวลาเก็บขวดขยะเดินออกไปเดินเล่นเจอขวดเหล้าค่ะทุกคนแบบ ไม่ดีเลยอ่ะ ทุกคนว่ามันดีไหม แบบตาหนูอะเอาไปกิน แบบตัวที่มีหลานเนี่ยนะ หลานนี่คือหลานนะ จริงค่ะทุกคน มันหลานคือ
ครับ คลิปนี้จะลองทดสอบเทสในส่วนของเรื่องเอ่อการบันทึกเสียงลงในคลิปวิดีโอที่เราตัดต่อเสร็จสมบูรณ์นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของเอ่อ ภาพของวันคล้ายวันเกิดของน้องเกตนะครับ ในวัยแปดขวบที่สดใสสมบูรณ์นะครับ น่ารักเป็นไปตามวัยแล้วครับแปดขวบแล้วนี่แหมมันจะโตเป็นสาว สวยเชียร์ดูสิไม่น่าเชื่อเลย เฮ้ยแบกมาไงวะไอ้นี่ ฮะ
ก็ไม่ต้องขาดจริงๆไหมเนี่ย เฮ้ยแต่ว่าเรา เรา นั่งนั่งเลยก่อนทุกวัน ก็จะหล่น ไปไม่ได้ตรงนั้นไปอ่ะ เราก็ นั่งไม่สุดเลยเพราะว่าเราตัก ไปเรื่องไปเดินสวนสัตว์ไง ไปเดิน ไปแล้วเอาตั้งซ้าย
เป็นยังไงครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ เราจะจบแบบดื้อๆแบบนี้แหละครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ